นี่ให้ดูเล่นน้ำเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ่ายเป็นวิดีโอยาวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ บางครั้งก็มีวิดีโอสร้างวิดีโอยาวนะครับผสมผสานกันในช่อง YouTube นะครับ ใน TikTok ก็ลงนะครับลงวันละคลิปนะครับแต่ใน YouTube เราจะลงเยอะกว่าเนาะในช็อปเนาะ YouTube Shop เราลงเยอะกว่า ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ติดตามน้องทรายจะติดๆนะครับ ดีดูน้ำเหมยก็ เริ่มที่จะอิ่มตัวแล้วนะออกไปเล่นข้างนอกแล้วแต่ตอนนี้แม่บากับ ลูกยังไม่อิ่มเลยนะกำลังสนุกกันอยู่เลยนะครับเดี๋ยว ตอนนี้เรา รอ ยังไงอะ ตอนนี้เรารอแขกอยู่นะครับเรารอแขกมาป้อนอาหาร ป้อนกล้วยให้กับแบบ น้องๆเนาะป้อนกล้วยให้กับน้องๆแล้วก็ รอมาถ่ายเซลฟี่มาถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วมา อาบน้ำให้ช้างแล้วก็มา อะไร ทาโคลนให้กับช้างนะครับ ตามสเต็ปของเรานะครับเดี๋ยว เรามาดูกันนะ แต่ว่าผมตอนลงน้ำแล้วก็ตอนทาโคลนนี่ คือไม่มีใครถ่ายให้ผมครับผมต้องดูแลน้องติดๆเนาะเพราะว่า มันลงโคลนเสร็จแล้วมันจะงุนงิดนะครับมันทำให้เราแบบ ถ่ายไม่ทั่วถึงเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็จะถ่ายให้ดูในตอนนี้นะถ้าทันผมก็จะทำให้เพื่อนๆวันละคลิป2คลิปนะครับเพื่อเพื่อนๆคนไหนได้ดูกันนะครับชอบ สัตว์เลี้ยงชอบอะไรเนี่ยช่องช้างแบบนี้นะครับ ทำไมนะ <coughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนก็มีเพื่อนที่ชอบสัตว์เลี้ยงก็ บอกต่อกันนะครับให้มาติดตามแล้วก็ มาติดตามหรือว่ามาดูก็ได้ครับให้มันดูเฉยๆเนาะมันดู ว่าเป็นยังไงอย่างนี้นะเราติดตามก็ได้แค่มาดูนะครับ ช้างก็น่ารักนะครับแต่ช้าง ทุกตัวที่นี่ ช้างทุกตัวที่นี่คือแบบ ยังเด็กเนาะก็ ยังเด็กอยู่ ยังไม่ได้โตแบบอายุ40นะครับ40 50ยังไม่ถึงนะครับที่นี่นะ ตอนนี้ที่นี่ก็บริษัทก็ จะให้เป็นกี่ปีอะ แม่บาจะ21ปีนะครับ แล้วก็ น้ำเหมย22ปี แม่บา21 22ปีแล้วน้ำเหมย21ปีแล้วก็น้องไซ2ปีแล้วก็นาโบอี้กับโบอี้จะ30นะครับ ให้เป็นรายละเอียดนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ ตอนนี้ก็กินก็ค่อนข้างที่จะอิ่มทุกตัวแล้วครับดูจากท้องแล้วเนาะ ผมก็จะไปปล่อยแบบอะไร ยังไง เราจะไม่ให้มันเยอะเนาะให้อาหารมันเยอะให้อาหารมันเยอะแล้วมันแบบ กินทิ้งกินขว้างแล้วเราจะให้มันทีละนิดทีละน้อยเนาะเอาให้มันกินหมดแล้วก็กินอิ่มด้วยนะครับ ถ้ามันทิ้งมันขว้างนี่มันกินไม่อิ่มเนาะอย่างนี้ ดูมันเล่นต่อนะครับพูดเยอะๆไปแล้ว <laughs> ดูเล่นกันนะต่อนะครับ จะนั่งแล้ว คุณแม่ออกมาแล้วนะคุณแม่ออกแล้วคุณแม่แบบ น่าจะแบบอะไรเรื่องที่จะอิ่มตัวแล้วเนาะ ก็คุณน้าลงต่อนะ มันก็เล่นอะไรนี่เป็นเด็กก็เล่นได้ทั้งวัน น้องสายเราเนี่ยเป็นเด็กก็อยู่ เล่นได้ทั้งวันนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนๆในคลิปใหม่นะครับ นี่นะเหมยนางนะ ยังไงก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย